ชึบมาแล้วครับผม โอ้โหไอ้เหี้ย เค พี เอส กูโคตรต่ำอ่ะไอ้เหี้ย ต่ำจัดอ่ะ พี่ แล้วเสียง Roblox โคตรแบบไอ้เหี้ย โอ้ย ระดับเสียงกู ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เฮ้ย ไลฟ์ครั้งแรกนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะเฮีย ทุกคนทุกคน ใครมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผม ทำไมมันแหลกจังวะอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อุ้ย คนแรกเลยนะเองอ่ะ อุ้ย ตึงจัดอะไรนี่ ตึงจัด ตึงจัดน้องชาย ว่าไงครับน้อง <laughs> ไม่ได้เว้ย เออไม่ใช่ไม่ใช่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พี่ชายว่าไงครับผม ว่าไงครับ อุ้ย ไม่เป็นไรครับ เอ่อ เอาไปน้อง นี่พี่ให้ เฮ้ย ไม่ได้ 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 พี่จะให้ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยพี่ให้นี่เลยน้อง อ่า ไปครับ ไปครับเว้ย ไปเลย ไปเลย <laughs> เอาไปขาย เอาไปขายน้อง เฮ้ย ทำไม คนดูแค่นี้โหล เอาดีฮัลโหล เหมือนว่าจะแหลกหน่อยนะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับผม ลิงก์เซิร์ฟอยู่ที่ใต้ลิงก์นะครับ พี่ดูแอดผมอ่ะ อะไรอ่ะ สามไลค์แล้วนะ เอาดี พี่ชายผมขอพูดทั้งส่วนของพี่ได้เปล่าคืออะไร ได้ครับได้ลองลองพูดดู ผมโดนน้องเกียน โดนเกียนอะไรฮะ โดนเกียนเอียงมาครับ โอ้ย แล้วคือพี่ มันคือ มันคืออะไรอ่ะ พี่ไม่รู้อ่ะ พี่ก็ไม่เคยเล่นแบบนี้นะครับผม นะครับ อ่า พี่ไม่เคยเล่นนะ Need what the heck โอ้โห โดนเกียร์อะไรเหรอ Roblox โดนแบนหกเดือน what the fuck เอาดีน้อง เอาดีเบ๋ ไอ้เจียน what the fuck
มันขายไม่ได้ครับ
แป๊บห นะครับทุกคน อะไรนะครับ ขอบคุณครับ เคลียร์นะทุกคน เอ่อ น้องเอารหัสผมไปเล่นแล้วมันเล่นโปร อ๋อ ก็เลยโดนใช่ไหม ไม่น่าให้เลย โอ้โห แล้วคนดูโคตรน้อยอ่ะ ไม่ใช่เลยหรอก stream กูโคตร lag ไอ้ที่ lag จัด lag จัดอ่ะทุกคน
ผลไม้ไหนพี่
ทุกคนว่ามัน lag ปะ พี่ว่ามัน lag มากเลยนะ ไอ้ เค พี เอส แม่งตกจัดอะ ตกจัดอะไอ้เหี้ย พี่รับ add ผม ผมให้ candy เฮ้ย เอาดีน้อง เอาดี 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 ชื่ออะไรอ่ะน้อง พิมพ์มาเลยครับ ซื้อผลไม้ไหนครับพี่ เอาไว้ นี่นี่น้อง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  ไปไหนวะ เนี่ยแต่ ตรงนี้ กดนี่เลย กดแล้วมันก็จะวาร์ปไป แล้วก็กดซื้อ เออ นั่นเลย มาไข่ mythic นะครับผม เอ้ย legendary มีอะไรวะ โอ้ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย อันนี้ผมมีหมดแล้ว ก็ไม่น่าสนใจ สาม minute อะไรอ่ะ หุ้ย อ๋อ อันนี้มีแล้ว มีแล้ว โอ้โหย แล้วอ่ะ วิคนดูเริ่มมาแล้วว่ะ แอล เอ จี โคตรเลยพี่ชาย อะไรอ่ะ จุดจุดจุด สวัสดีครับ ตัวปลอมเองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ปีหนึ่งหลายครั้ง <laughs> เออว่ะ เออ พี่ก็ว่างั้นน่ะ ไม่ใช่แล้วหรอก พี่ไม่ว่างเลยเว้ยทุกคน วันนี้พี่ขอหยุดงานเพื่อมาไลฟ์สดเว้ยทุกคน เชื่อไหม ทุกคนต้องเชื่อพี่ดิ เพราะว่ามันเป็นความจริง แต่ว่าทำไม ทำไม อุ้ย น้องน้องน้อง โอ้ my god bro ทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ my god เองปลูกยังไงของเองเนี่ยน้อง โอ้โหเหี้ยโคตร โคตรใหญ่อะ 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 เอาไหมครับ ไม่แพง เอาดีน้อง เฮ้ย อันนี้คือไม่แพงหรอ พี่ว่าแพงนะ พี่ว่าแพงนะน้อง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
หมื่นล้านพี่
ฮะ
หมื่นล้าน มันก็แสนล้านอะถ้าบวกไป
อ่ะฮะเอาดีหมื่นล้านเลยเหรอวะ แหลกแล้วก็ แอล เอ จี ครับ โอ้ my god bro พี่ว่าน่าจะเน็ตพี่กากเกินไปนะน้องๆ เน็ตโคตรกากอะไอ้เหี้ย พี่ต้องปรับไงอะ ต่ำต่ำต่ำขึ้นอีก
ไม้ผมหาย
สี่ร้อยห้าสิบ เอ็ม เอส ต่ำแล้วนะเนี่ย อันนี้คือต่ำจัดอะไอ้เหี้ย แหลกอยู่ไหมน้องๆ ก็แหลกอยู่นะ แต่ก็ต่ำอะ โอ้ bro วิไม่เป็นไรบี ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร <laughs> เอาดี <laughs> เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ เออ ผมไม่เอา ผม ผมรู้สึกเกรงใจทุกคนมากเลยนะ เอาตรง ผมไม่เอาอ่ะ ผมไม่เอาจริงๆ ผม
It's raining tacos from out of the sky.
What the f
Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
It's raining tacos out in the street.
What คือเหี้ยอะไร
All you can eat, lettuce and shells, cheese
What the heck คืออะไร เอาทำไมพี่เต้นวะ
Raining tacos.
Rain Taco
Yum,
ทำไมกูเต้นวะ คือเหี้ยอะไรอ่ะ โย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 
Yum, bring your sour cream.
อะไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ ทำไมกูเต้นวะ เฮ้ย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  เอาทำไมกูเต้นวะ เป็นไรวะเนี่ย อันนี้เท่าไหร่วะ ลองเช็ค เช็คราคาดิ
It's raining tacos.
หมื่นล้านหมื่นล้าน ใช่เหรอวะ
Raining tacos.
ทำไมกูเต้นไว้อ่ะ
Raining tacos.
ทำไมผมเต้นนะทุกคน โอ้โห
It's raining tacos.
เชี่ยเอาดีๆ เอาทำไมผมเต้นวะ ผมงงว่ะ เอฟ ซี หายไปหมดเลย อุ้ยทำไมผมเต้นวะ เฮ้ยทำไมอ่ะ กูเต้นเฉย งงจัดอะทำไมผมเต้นวะ เว้ยทำไมมะพร้าวผมเป็นลูกแบบเนี้ย มะพร้าวสายฟ้าเหรอ เว้ยขอลองเก็บสักลูกดิ เอาดีใช่เหรอวะ ลองไปเช็คราคาให้พี่ดูหน่อยดิน้อง อ่ะเอาไปน้อง
ปีแหลก
<laughs> เฮียทำไมชุดแบบนั้นวะ เฮ้ยรู้สึกว่ามันแหลกมากเลยนะ เชี่ยแหลกจัดอะ แล้วก็คนดูโคตรน้อยอะตอนเนี้ย คนดูโคตรน้อยอะ ลองลองเอาไปเช็คราคาดิน้อง
เช็คให้เช็คให้พี่
เช็คดูเช็คดูราคา เป็นไง
แหลกแหลก
แม่งแหลกอุ้ยอุ้ย เอาดีบี
ควาย
มันใหญ่เกินไปป่ะนั่นอะ โคตรใหญ่ มาเดี๋ยวผมจะลองมาเช็คราคาของไอ้เจ้า โกโก้นะครับ โอ้ย
แปดหมื่นเอง
เอาดี ไหนดูดิ ล้านกว่า ก็ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ <laughs> ดูรับแอดอ่าโอเคได้ได้ได้แต่เองต้องให้ต้นแคนดี้พี่นะต้นเหรอไม่ใช่ต้นดิฮะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เว้ยแคนดี้ดิเออ เองชื่ออะไรก่อนพี่ไม่รู้จักชื่อเองอ่ะ ชื่อเหมือนในอันนี้ไหมอ่ะ ในไลฟ์ไหมน้องชาย อ๋อมันเป็นผลโอเคโอเค ชื่อเองชื่ออะไรวะผู้ติดตาม แน่วะน้องชาย ทำไมไม่เห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวโอบิโตะติดตามกูด้วยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยคุณดู คุณดูออกอ่ะคุณดูบอกว่าไอ้เหี้ยแหลกเกินกูไม่ดูแล้ว คุณดูบอกอ่ะโอ้โหเสียใจว่ะ <laughs> โอ้ my god เน็ตค่า bro
ได้แค่ขายเหรอ
โอ้โหเหี้ยเน็ต เน็ต โอ้ bro เน็ตโคตรกังไอ้เหี้ย ชื่อเองชื่ออะไรน้องชายไหนขออนุญาตอ่าค้นหาแป๊บนะอาจจะเป็นชื่อของ อันนี้ของเองก็ได้ผู้ใช้ขออนุญาตนะครับผม ไหนวะมีไหมนี่ ไม่มีอ่ะ เอาดีน้องใช่เหรอ ใช่เหรอ อุ้ยเฮียต้นต้นเฮียอะไรวะมะม่วงมะม่วง mango mango มัน mango มัน mango mango กูซื้อไปละน้อง mango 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 what the fuck is mango ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ
เคแมน
mango เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะอ๋อสปินน้ำ mango mango แป๊บหนึ่งนะถ้าไม่หมีมันชอบมาบังกูไอ้เหี้ย
โอ้แม่ง งอกแล้ว
โอ้ mango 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 <laughs> oh my god bro โอ้โห mango ต้นโคตรแบบโคตรใหญ่ไอ้เหี้ย
โอ้ย
อุ้ย
เอาที่รดน้ำอยู่ไหน
ที่รดน้ำอ่าง่ายๆเลยครับอ่าตรงนู้นเลยนะฮะเดี๋ยวพี่บอกนะพี่สอนนะเฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรวะน้องตะกะแตนตะกะเป้า
ไหนส่งลิงก์ดิ
แป๊บหนึ่งนะครับผม อ่านะครับผมเฮ้ย เชื่อไหมผมยังโกรธพี่อยู่เอาทำไมอ่ะ ทำไมเองยังโกรธพี่อ่ะ เพราะอะไร เอ้า พิมพ์แล้วเหรอไหนอ่ะพี่ไม่เห็น พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นเองยังไม่ได้พิมพ์ให้พี่เลย จริงเองยังไม่ให้พี่เลย เองไม่ได้แบบไม่ได้พิมพ์ให้เลย
ไหนไหน ส่งมา อยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลัง
กูไม่ให้ครับหยอกหยอกหยอก เอาอะไรครับน้องเอาอะไร
ได้หมดครับได้
โอ้โหทำไมต้องเอาด้วยวะอ่ะเอาไป
โอ้โหเหี้ยลิงกัง
เอา เอาลิงไปขายอ่ะ
ขายลิงไป
เอาไม่รู้เว้ยเอาเอาเอาไม่เอาโอเคครับผม
ว้าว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 
ไปแหละ อ่าโอเคนะน้อง อุ้ยอ่ากูโก้กูไม่ให้หรอก
เยี่ย
<laughs>
นี่หนู
เอานี้ไปอ่ะ
โอ้โหเจ๊เย็น
ไอ้เหี้ยแป๊บนึง
เย็นเย็น
อุ้ยอันเนี้ยโคตรแพง
ไม่ต้องขาย
เดี๋ยวอันนี้มันอะไรวะเนี่ย
อันนี้หนูดีไหม
หนูมันก็ดีอยู่ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้
ดีกว่าไอ้เต่าใช่ปะ
เออดีกว่าไอ้เหี้ยเต่าอ่ะ
เออเหี้ยเต่า
เฮ้ยไอ้เต่าดีกว่าไอ้สัส
เอาเหรอ
โมโหอ่ะ
แล้วแล้วพึ่งอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้กูขายแม่งดีกว่า
โคตรเหล็กอ่ะทุกคนงั้นพี่งั้นพี่ไม่ไลฟ์แล้วนะโอเคไหมทุกคน พี่จะออกไลฟ์แล้วแล้วก็รอดูพี่ทำคลิปแล้วกันเดี๋ยวเราอัปเดตหน้าแล้วกันพี่จะทำคลิปนะทุกคน โอเคปะ เออ งั้นก็ ขอ ลาไปก่อนนะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวรอ Blox Fruits อัปเดตเดี๋ยวพี่รีวิว skill ริโมรุ แล้วก็ skill ของอ่า เขาเรียกว่าอะไร โยกิรินะครับผมอ่ะโยกิริกับริโมรุนะเดี๋ยวพี่จะรีวิวเพราะว่าพี่แบบ เติม game pass ไปแล้วเฮียแล้วแบบกูยังไม่ได้ใช้เลยเว้ยเพราะว่ามันยังไม่ได้อัปเดตไงทุกคนเออนะโอเคพี่ไปแล้วทุกคนเจอกันครับ คนก็น้อยมากเลยตอนนี้โอเคทุกคนพี่ไปแล้วไปแล้ว